พามาชมบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนาตามชนบทนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าชาวบ้านเนี่ยเขากำลังจะเขาเรียกว่าอะไรอะดำนาเหรอ อ่าเขาได้ลงกล้าไว้แล้วนะครับ เขาลงกล้าข้าวไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแยกออกมานะ เพื่อเอามาดำนานะครับผม ซึ่งที่บ้านของผมเองไม่มี ก็เลยพามาดูที่นี่ก็บรรยากาศมันแปลกตาหน่อยนึงนะครับ ดูวิวพาโนรามา เดี๋ยวมีคนขี่รถมาอยู่นะ ทางนี้น้ำดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า เห็นไหมว่ามันจะมี น้ำ บนคันตรงโน้นจะเป็นคันคลองชลประทานเนาะ แล้วใครที่ทำนาเขาก็จะไปเปิดเอาน้ำเข้ามาเพื่อเอามาหล่อเลี้ยงในบริเวณนาของตัวเองอย่างนี้นะครับ น้ำดีมากเลยแถวเนี้ย นี่นะครับ ได้ยินเสียงนกร้อง นกก็เริ่มเข้ารังแล้วเนาะ เสียงกบเสียงเขียดเสียงแมลงกลางคืนก็เริ่มร้องกันแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ไม่น่าจะใช่ข้าวนะ ดูใบแล้วเหมือนถั่วเนาะ เหมือนถั่วฝักยาวหรือไม่ก็ถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่น่าจะเป็นถั่วหรือเปล่า เดี๋ยวเขาก็คงจะต้องทำค้างทำอะไรให้มันไหม โอ้บรรยากาศครับ พระอาทิตย์จะอัสดงไปทางทิศตะวันตกโน้นเนาะ แล้วก็มีท้องฟ้า กว้างใหญ่ไพศาล ให้อารมณ์หลายแบบนะครับ ให้ทั้งสงบ ร่มเย็น แต่ก็แอบเหงาไปในตัวเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีสันเขาเนี่ย ทอดยาวไปทางนี้นะครับ สุดลูกหูลูกตา เขาเทือกนี้นี่ ในบริเวณที่อยู่นี้นะครับ ไม่สามารถจะมองไปจนสุดสายตาได้ เพราะว่ามันมีป่าบังอยู่เนาะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันยาวขนาดไหน ซึ่งที่เรามาอยู่นี้นะครับ ถ้า มองไปฝั่งซ้าย ตรงนี้ เราจะสามารถเห็นวิวของวัดเฉลิมพระเกียรติเนาะ ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ก็คือวัดที่เขาไปสร้างเจดีย์ขาวๆ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างทางศาสนา ไว้บนภูเขานะครับผม แต่ในกล้องคงจะไม่เห็นแหละ เพราะว่ามันไกลนะ มองด้วยสายตาเปล่าก็ยังลิบๆแล้วนะครับ ผมก็พาเดินมาชมเที่ยวบรรยากาศ มาเที่ยวชมบรรยากาศนะ ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย มีชาวบ้านกำลัง ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็โอ้โหบรรทุกไม้มาด้วยครับ แน่นอนจริงๆเราต้องหลบใช่ไหม โอ้โหสุดยอดครับ <laughs> สุดยอด สุดยอดจริงๆ <laughs> แล้วตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ซึ่งที่ลำปางเองก็ยังมีแสงสว่างนะ แต่ถ้าอยู่ที่เชียงดาวนะครับ ที่บ้านของเรานี่ ตอนนี้ก็ถ้าเวลาประมาณนี้ก็คือมืดแล้วนะครับ มองไม่สามารถมองเห็นอะไรได้แล้ว เพราะมันมืดก็ต้อง อยู่ในบ้านแล้วก็ปิดประตูนะครับ เปิดไฟปิดประตูกัน แต่ที่นี่ก็ยังสว่างอยู่นะ อุณหภูมิก็แตกต่างนะครับ ถ้าอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย หลังหกโมงเย็นไปแล้วต้องอาบน้ำอุ่นแล้วนะครับ แต่อยู่ที่ลำปางก็ยังสามารถอาบน้ำประมาณทุ่มหนึ่งก็ยังอาบได้อาบน้ำเย็นนะ หมายถึงอาบน้ำธรรมดานะ อุณหภูมิปกติ ตรงนี้ก็จะมีปลูกอะไรต่างๆ แล้วก็มีน้ำไหลครับ หล่อเลี้ยงไป พาเที่ยวชมกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะไม่ไม่อาจจะไม่ตัดนะครับก็ดูกันไปยาวๆก็แล้วกัน ตรงนี้เหมือนปล่อยน้ำเข้ามาเหมือนเขาจะเอามาแช่พวกซังข้าวอะไรให้มันเน่ากลายเป็นปุ๋ยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตรงนี้เป็นข้างบนถ้าตรงไปเป็นทางไปสุสานนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ จะเป็นแนวถนนเลียดอ่าเขาเรียกว่าเลียบคันคลองชลประทาน ของที่นี่นะครับ ไปดูน้ำว่ามันสามารถเข้าไปดูได้ไหม แต่มันมี มันมีความเขาเรียกว่า น่ากลัวคือมันมีปลิงครับบริเวณน้ำชลประทานอันนี้คืออะไรเอ่ย แผนการส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกอ๋อ เขามีแผนเป็นแบบแผนรูปแบบนะครับ ก็คือหมายความว่าเขาก็จะต้องมีหลักมีเกณฑ์ในการปล่อยน้ำ แล้วก็มีกฎเกณฑ์ให้ชาวบ้านว่า อ่าชุมชนไหนจะใช้น้ำ ในช่วงไหนอะไรอย่างนี้แหละครับตามความเข้าใจของผมนะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าน้ำมันแรงมากครับ เราจะเข้าไปดู นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆหัวเรือ แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปตรงนี้แรงๆนะครับ แล้วก็ไหลไปทางโน้น น้ำก็ถือว่าดีแหละครับ ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว ทำไมบ้านเราไม่มีอย่างนี้บ้างเนาะ ถ้าบ้านเรามีอย่างนี้เราสามารถเพาะปลูกอะไรก็ จะได้ผลดีนะครับผม ดูวิวโอ้โห สุดยอดจริงๆ ที่รู้ว่าเขากำลัง จะทำนากันเพราะว่า เมื่อกลางวันนะครับลูกศิษย์ผม คือเป็นคนที่นี่เนี่ยเขามาสักยันต์นะ แล้วเขาก็บอกว่า อ่าเขามาช้าเขาบอกว่าวันนี้เขาไปเขาเรียกว่าไปหว่านกล้านะครับ ใช่ไหมเขาเรียกหว่านกล้าใช่ไหม หว่านกล้าก่อนหลังจากพอ พอกล้ามันงอกออกมาเป็นสักเท่าไหร่สักคืบนึงหรือเปล่าเขาก็จะไปถอนใช่ไหมถอนกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปดำใช่ไหมครับ อันนี้พูด จากคนที่ไม่เคยทำนามาก่อนนะครับแม้แต่ครั้งเดียวนะ โอ้บรรยากาศมันได้จริงๆครับ อยู่ได้ตลอดถ้ามันถ้ามันเย็นอย่างนี้นะแต่ถ้ากลางวันก็ร้อนมากครับเพราะว่ากลางทุ่งนามันไม่มีที่มุงที่บังไม่มีที่หลบแดดเป็นต้นไม้ต้นใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเราอยู่แบบ กลางคืนอย่างเนี้ยหรือว่าตอนเย็นอย่างเงี้ย ก็อยู่ได้สบายครับอากาศมันเย็นดี <coughs> ตอนนี้กล้องมันก็จะย้อนแสงหน่อยนึง โอ้ปรับปรับมุมกล้องแบบนี้แล้ว ทำให้รู้สึกกว้างขวางเวิ้งว้างแล้วก็ เงียบเหงา มันจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้ว่า ถ้าเราถ่ายภาพนิ่งนะอันนี้ผมเคยไปอ่านเจอนะ เขาบอกว่าถ้าเราถ่ายตัวเองแล้วก็มีข้างหลังเป็นเส้นทางไปอย่างเนี้ย มันจะให้อารมณ์เหมือนกับเหงาเหงาอ้างว้างเหมือนแบบ การเดินทางอะไรสักอย่างนะครับถ้าพูดให้มันแบบน่ากลัวหน่อยก็เหมือนการจากลาอะไรเงี้ยนะ เหมือนมี เส้นทางแบบย้อนไปข้างหลังเดี๋ยวก่อนนะครับมีมอไซค์มา เดี๋ยวเรามอไซค์ไปก่อน โอเคครับมอไซค์ไปแล้ว แล้วจะบอกก็คือ ความจริงแล้วเราเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ผมลงคลิปลงไปก็เกี่ยวกับการที่เราไป เก็บเมล็ดกาแฟที่บนดอยสูงนะ ไปเก็บเมล็ดกาแฟบนดอยสูงแล้วก็ ได้ชมบรรยากาศแห่งความหนาวบนดอยบริเวณ เขาเรียกว่าอุทยานดอยผ้าห่มปกนะครับ ก็เหมือนกับว่า คือที่ได้ฉายานี้มาเพราะว่ามันจะมีหมอกปกคลุมบนภูเขาตลอดปีเหมือนกับมีผ้าห่มคลุมภูเขานั้นไว้ตลอดปีนะถ้าจำไม่ผิดมันก็เลยเป็นที่มาของดอยผ้าห่มปกนะครับซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณสัก ตรงที่เราไปเนี่ยคือก็พันกว่านะแต่ถ้าขึ้นไปยอดของดอยผ้าห่มปกจริงๆก็ สองพันสองร้อย สี่สิบห้า นะครับระดับเหนือน้ำทะเลนะแต่ที่เราไปที่เราลงคลิปไปเมื่อวานนะก็ประมาณสัก เอ่อประมาณสักเท่าไหร่นะประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย นะถ้าจากที่พี่ใหม่คนพาไปเที่ยวบอกให้เราอะนะ ประมาณสัก ประมาณนั้นนะครับผมก็ดีครับ ด้วยแต่ด้วยระยะทางนะถ้าสมมุติว่าเรา อ่าอยู่ธรรมดาธรรมดาก็อยู่ได้นะเพราะว่า มันเย็นแล้วก็สงบเงียบทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีประชากรทั้งหมดประมาณสิบห้าหลังคาเรือน สิบห้าหลังคาเรือนนะครับแล้วก็ อ่าเป็นปะหล่องเอ้ยไม่ใช่เป็นอาขาอยู่หกหลังคาเรือนแล้วก็ที่เหลือผมไม่แน่ใจว่าเป็นรีซอร์หรือว่าเป็นมูเซอร์นะครับผม ก็เขาก็น่ารักดีนะเขาก็เราก็อยู่กันไปแบบ อ่าถ้อยทีถ้อยอาศัยแบบพี่แบบน้องมีไฟฟ้านะครับเพราะตรงนั้นเป็นโครงการพระราชดำรินะ ก็มีไฟฟ้าเหนือไปจากนั้นจะมีอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจุดกางเต็นท์ของของของทางราชการอ่ะนะของกรมป่าไม้แต่ว่าเราไม่เข้าไปเพราะว่าไปแวะดูแป๊บนึงแต่ว่าคนมันเยอะมากเลยครับมันไม่ใช่สไตล์เรานะถ้าแบบนั้นก็คือแบบคนพลุกพล่านนะบางคนก็กินดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะเสียงดังเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เข้าไปเนาะซึ่งถ้าเราจะไปนอนจริงๆเราก็คงจะไปบ้านของอากา อากาก็คือคนที่ อ่าเป็นเจ้าของที่เราถ่ายคลิปไปไปคลิปก่อนคลิปที่แล้วนะ ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถ้าไปอีกรอบหนึ่งอะถ้ามันยังไม่หมดหนาวเราอาจจะไปนอนที่บ้านของเขานะครับ ก็น่ารักดีนะคนชนบทคนชนเผ่าเขาก็มีความซื่อนะ ความความมีความซื่อมีความใจดีนะครับมีน้ำจิตน้ำใจนะครับผมไม่มี แต่งสีเติมแต่งอะไรมากมายใช่ไหม ก็โอเคครับก็ก็ดี ก็ดีถือว่าเป็น สังคมที่ยัง เอื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็อีกอย่างก็คือ มันเสียอยู่อย่างหนึ่งคือทางไปมันค่อนข้างจะโค้งแล้วก็ชันนะครับซึ่งถ้าเราเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกันจะลงมาอ่าซึ่งการรักษาพยาบาลหรือว่าเข้าถึง อ่าการพยาบาลต่างๆก็ค่อนข้างที่จะยากนะ ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่ายากคือมันอันตรายมันเสี่ยงยิ่งรีบๆก็ยิ่งเสี่ยงเพราะทางมันโค้งแล้วก็ชันนะครับคนที่ไม่ขับรถบนเขามาก่อนก็จะไม่ทราบเลยนะครับว่ามันอันตรายแล้วก็นอกจากนั้นเองทางมันก็ยังแคบนะค่อนข้างที่ยังยังจะแคบมากๆก็คือสวนกันก็ต้องค่อยๆสวนนะครับ แต่คนมันก็ไม่ค่อยเยอะไงรถมันก็ไม่ค่อยเยอะก็ สามารถเดินทางได้สบายๆนะครับผม คลิปนี้ความจริงไม่ได้มีอะไรมากครับก็พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเพราะตอนนี้อยู่ที่ลำปางแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางกลับไปที่เชียงดาวเพราะว่าภารกิจของเรายังเหลืออีกมากมายนะครับผมงานเยอะมากๆเลยต้องขอขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า มีคลิปอะไรเด็ดๆเดี๋ยวก็จะเอามาลงให้ชมกันนะครับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันก่อนครับผม